สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชนะ Channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยได้ของอาหารอีสานบ้านๆเฮามาสู่กินพี่น้องโต้ลมหนาวคือเก่ามื้อนี้ลมแฮงแฮงกว่าซุมื้อเด้อพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงแฮงบ่เว้าหลายอย่าห่างมากินกับชายน้อยเด้อครับชายน้อยได้ ปลาซิวอ้าวมาหมกมื้อนี้อยากกินแฮงพี่น้องหาโดนแล้วบ่ได้กินจักเทื่อเพราะมันบ่มีขายครับผม แล้วก็ตำบักแตงเอาตำบักแตงมาหยุมน้ำแล้วก็สิมีอันสะเดาพี่น้องผักกาดผักแก้มมีสะเดามีลิ้นฟ้าลิ้นไม้บ้านเฮาล่ะครับเนี่ย แล้วก็มีบักบักเขือเหลืองแข้งผักกาดกรอบคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าอะไรอย่าห่างมาเด้อครับเด้อมากินกับชายน้อย อืมให้ติบข้าวมาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> เอาไว้ข้างล่างเนาะมันแห้งเนี่ยลมลมมันแห้งพี่น้อง มาค่ะมาอยากกินแห้งอือหยุมก่อนเลย อืมพี่น้องเอ้ยนะครับ อืม จับเก่า บักแตงต้องใส่ระบบสด ช่วยดูผักสะเดา อืม โต้ลมหนาว ปลาซิวมันๆพี่น้อง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ยุบ อืม อาหารบ้านเฮาแซ่บพี่น้อง <laughs> ลมแห้ง อืม อยากมากินหมกปลามบ่ <laughs> มันยังตัวน้อยอยู่พี่น้อง จักหน่อยว่า อืม ตัวน้อยอยู่ <laughs> สดเอาเลยมันตัวน้อย อืมมัน อืมลมไหมพี่น้อง หน้าหาวไปแล้ว <laughs> สวัสดีพ่อ ลม อืมแซ่บคักพี่น้อง ขมอำลำ สะเดาก็ขมอำลำ ปลาซิวก็ขมอำลำ อืม แซ่บ ครับ โดนๆได้กินเทื่อนึงนะพี่น้อง ระยองบ่ค่อยมีขาย ว่ามันใหญ่สุดแล้วมั้ง <laughs> อยากคักอยากแน่ ให้หน่อยลืมเอามีดมาเลยบ่ได้กินเลย แซ่บคักพี่น้อง <laughs> อืม <laughs> อูปลาซิวพี่น้อง อูปลาซิวหมกหม้อนะครับ แกล้มกับตำบักแตง มีผักสะเดาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยอืมอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะมื้อนี้ชายน้อยอยู่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อลมมันแห้งแห้ง ก่อนอื่นที่จะขอตัวลาเออเก่าละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงเนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับ ออกจากทะเลจากข้าวมากินอาหารอีสานบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเบื่อเก่าละครับ วันนี้ชายน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ